วัสดีค่ะ ใครนะคะที่มีแผนที่จะไปเที่ยวประเทศเกาหลีนะคะ แล้วไปดูรีวิวใน YouTube ต่างๆ แล้ว แต่ละคลิปเนี่ยความยาวก็จะยาวมากๆเลย เราไม่ได้มีเวลาว่างดูขนาดนั้นนะคะ ง่ายๆค่ะวันนี้ค่ะ เรามี AI ผู้ช่วยนะคะ มาช่วยสรุปเนื้อหาในคลิปให้เราแล้ว เพียงแค่เรามีคลิป รีวิวแบบนี้เลยนะคะตอนนี้ความยาวมันก็จะยาวมากๆเลยประมาณ 48 นาที ง่ายๆค่ะ เพียงแค่เราให้ AI ผู้ช่วยนะคะ มาช่วยสรุปเนื้อหาในคลิปให้เรา วิธีการใช้งานก็สามารถตัดหน้าจอขึ้นมาได้เลยค่ะ เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็สามารถ ให้เขาช่วย ค้นหาในวิดีโอนี้ได้เลย เพียงแค่คลิกตรงนี้ค่ะ ถามเกี่ยวกับวิดีโอนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้ลิงก์มาแบบนี้ แล้วเราก็สามารถป้อนคำสั่งเสียงเข้าไปได้เลยค่ะ ช่วยสรุปคลิปให้หน่อย รอ AI ประมวลผลสักครู่นะคะ หลังจากนั้นค่ะเขาก็จะบอกว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไร แล้วก็สามารถเดินทางได้ยังไงบ้างที่พักมีที่ไหนบ้างค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ไม่ต้องเสียเวลา Copy ลิงก์มาให้ AI ช่วยหาแล้วค่ะ เพียงแค่กดค้นหาวิดีโอได้เลย ยังไงลองไปใช้งานกันดูนะคะ